เกาะเต่าเดินเข้าไปแม่จะจ้วง นี่เป็นยกที่3เวน่อมวางซ้ายดักซ้ายแบบเวน่อมนี่เตะได้ทั้งซ้ายขวาครับวางซ้าย วางซ้ายนี่วางซ้ายโอ้ขึ้นบนเลย เกาะเต่า เล็งหมัดเล็งหมัดก็เอาให้อยู่เลยครับเกาะเต่าว่าไง โอ้อ้าว โดนสวนครับ ชุด
สถิติ4 5 โดนนะครับ
เอายังมีครับยังมีสภาพ
8นี่ครับแล้วกลัวครับโดนเลยครับกลัวให้ทำครบ
เกาะเต่าเดินครับ เกาะเต่าโดนนับแต่เดินโดนนับยก3แต่ยังเดิน แต่ว่าครับมวยมันต้อง อยู่วงนอกก็สู้ไม่ได้ต้องวงในวัดดวง สำหรับเกาะเต่า
เวฟโดนอะไรครับเกาะเต่า หลุดนะครับลูกนี้น้ำบานครับโดนจริงๆครับเวน่อม มาดูจังหวะที่เกาะเต่าโดนนะครับ ตั้งใจดูหน่อยครับ ศอกครับตั้งศอกทัดมาลาไม่ใช่หมัดนะครับตั้งศอกแล้วดันไปข้างหน้าดูนะครับ เตะซ้ายครับเตะสูงทีเดียวและช็อตนี้ดูครับ ต่อยลำตัวต่อยลำตัวหน้าเปิดนะครับ จังหวะที่โดน ศอกครับนี่ครับ
ยกที่4ครับ เกาะเต่ามีทางเลือกน้อยนะครับเกาะเต่า ส.สมนึกแดง เวน่อมลักกี้บันเทิงน้ำเงิน นี่เป็นยกที่4ครับยก3นี่ เกาะเต่าเดินเข้าไปลุยเจอศอกสวนเข้ามานับ8ไปแล้วครับ เกาะเต่าต้องเดินลุยอย่างเดียวครับ ชกไปเรื่อยๆมาเรียงๆก็แพ้ครับ ลุยถึงจะแพ้ก็ยังมีลุ้น มีไหมมีไหม อ้าวโดน มีเฮครับ โดนต่อยก็ เวน่อมก็ถอยหลังมาแล้วครับ ได้เฮ มีเฮ การทันไหม อ้าว ไอ้โดนศอกเวน่อมนี่เอียงเหมือนกันครับแต่ไม่หล่น เวน่อมนี่เอียงครับอ้าว กรรมการนับครับ อ้าวลุกไหวไหม
ลุก ขึ้นลุกขึ้น
ลุกไหวไหมอ๋อลุกไม่ไหวครับพลิกล็อกครับ
ไม่ใช่เลยครับ ว่า
โอ้โห
คนถูกน็อกกลับมาได้น็อกครับ
พลิกไม่ไหวครับ โอ้โห
มวยไทยเจ็ดสีครับ
พลิกครับโอ้โห
ชี้ทุกความมันโอ้สุดยอดจริงๆครับ
โดนโนเวน่อมเนี่ย
นี่ครับนี่บันทึกได้โอ้มีมวยไทยต่อยมวยครับ
หายใจไม่ทันครับ
อย่างแน่นอนมีความแน่นอนจริงๆแล้วพลิกมาน็อกด้วยศอกครับคุณพี่ครับเป็นไปตามคาดเป็น TKO เลยครับทางด้านเกาะเต่า
โอ้โหครับผม หายใจไม่ทันครับ อ๋อครับผม
ลักกี้ที่ก็ยก4เวน่อมลักกี้บันเทิงโอ้โหช็อตเด็ดจริงๆครับนี่เป็นช็อตเด็ดเจ็ดสีครับ
โอ้โหพลิกล็อกครับพลิกล็อก นี่เป็นพลิก
แล้วก็ฉีกทุกความมัน้
โอ พลิกล็อกเลยครับโดน
สมฉายาสมกับสโลแกนที่ให้ไว้
โอ้โหครับกรรมการโอ้โดนครับ
ดูนะครับเสียไป2แต้มยกนี้ลุยแหลกครับนี่ครับ
โอ้โห ครับ
ลงไปที่หล่นเลยครับ
ขอให้มาดูครับ
เป็นไม่ไหวนะครับ
โอ้โดนครับโอ้โห
ดูครับ ประวัติศาสตร์เคยมีมาแล้วนะครับมวยต่อยกันถูกนับเสีย2แต้มแล้วกลับมาชนะน็อกนี่ก็เป็นอีกคู่นะครับที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ของมวยไทย
นี่ครับ
7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566
ลงเปครับโอ้โหพลิกล็อกครับ
เดี๋ยวศอกท้ายครับ
ถือว่าพลิกล็อกครับพลิกล็อก
2 นาที 1 วินาทีครับใช้ศิลปะมวยไทยได้สวยงามจริงๆครับ
2 นาทีอย่าง1 วินาทีเขาบอก
ถึงเปลครับงานนี้ถึงเปล นี่คือชเดชสีนะครับ
2 นาที 1 วินาทีครับ รู้สตินะครับสำหรับเวน่อมลักกี้บันเทิงพลิกแพ้น็อกเกาะเต่า ส.สมนึก แม่เหนื่อยด้วยนะ โอ้เป็นต่อเยอะเลย ดูตายังลอยๆอยู่นิดหน่อยครับแต่รู้สึกตัวแล้ว รู้สึกตัวแล้วครับ โอเค
ใจปกตินะ